สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูกฎชกรนะคะ ในหัวข้อเรื่องระบบประสาทค่ะ ซึ่งในหัวข้อระบบประสาทในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหัวข้อที่สืบเนื่องมาจากคราวที่แล้วนะคะ จากคราวที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้ไปนะคะ เกี่ยวกับอวัยวะและหน้าที่ของอวัยวะต่างๆ ในระบบประสาทว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้าง คราวนี้เราจะมาดูการทำงานของเขากันค่ะว่าอวัยวะต่างๆเนี่ยเขาทำงานประสานกันโดยมีการทำงานหรือกลไกการทำงานเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ คราวนี้ในการทำงานเนี่ยเราจะสังเกตว่าคราวที่แล้วเนาะมันจะมีเซลล์ประสาทนะคะในการรับส่งหรือตอบสนองคราวนี้เรามาดูว่าการรับการส่งการตอบสนองของเขาเนี่ยเป็นไปยังไงได้บ้าง ก่อนอื่นเลยนะคะ ลักษณะของเซลล์ประสาทเนี่ยจะสามารถส่งกระแสประสาทไปได้ อันดับแรกต้องมีตัวของเซลล์ประสาทก่อน คราวนี้เรามาดูว่าตัวของเซลล์ประสาทหรือเซลล์ประสาทของมนุษย์เราเนี่ยค่ะมีอะไรเป็นองค์ประกอบบ้างนะคะ ในส่วนที่ 1 ก็คือตัวเซลล์หรือว่า cell body นะคะ ส่วนนี้จะเป็นเหมือนโครงร่างของเซลล์หรือเป็นร่างกายของเขานะคะ จะมีในส่วนของนิวเคลียสอยู่นะคะ อยู่ตรงกลางเนาะ คราวนี้นอกจากบริเวณตัวเซลล์หรือ cell body แล้วเนี่ยจะมีส่วนที่แตกแขนงออกไปเป็นเส้นใยนะคะ คราวนี้เส้นใยก็มีอยู่ 2 ลักษณะค่ะ เป็นเส้นสั้นๆ กับเส้นยาวๆจากภาพเนาะจะเห็นนะคะ คราวนี้เส้นที่มันเป็นเส้นสั้นๆนะคะ เขาจะเรียกว่าเดนไดรต์ส่วนของเดนไดรต์จะเป็นลักษณะที่มีหลายเส้นมีหลายแฉก สามารถแตกแขนงออกไปได้ และก็จะมีลักษณะที่สั้น สั้นกว่าอีกเส้นหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งจะเป็นเส้นใยของแอกซอนนะคะ เส้นใยของแอกซอนจะเป็นเส้นที่มีลักษณะที่ยืดยาวออกไป และจะมีจำนวน 1 เส้นเท่านั้นนะคะ คำถามนะคะครูมีคำถามมาถามนักเรียนว่า เซลล์ชนิดใดนะคะมีหน้าที่ในการส่งกระแสประสาท นักเรียนทราบไหมเอ่ยว่าเซลล์อะไรทำหน้าที่ในการส่งกระแสประสาทไปยังส่วนต่างๆ มีการตอบสนองได้ ซึ่งเราจะสามารถตอบคำถามนี้ได้นะคะ ก่อนอื่นให้นักเรียนนะคะ แบ่งกลุ่มค่ะ เพื่อทำกิจกรรมเป็นกลุ่มละ 4 คนเหมือนเดิมนะคะ ช่วยกันศึกษานะคะ สืบค้นข้อมูลทำกิจกรรมดังต่อไปนี้ในเรื่องของการส่งกระแสประสาท กิจกรรมการส่งกระแสประสาทนะคะ ให้นักเรียนดูที่รูปภาพ สังเกตจากรูปภาพครูมีมาให้ 2 รูป ภาพกอไก่กับภาพขอไข่ นักเรียนสังเกตว่ากอไก่กับขอไข่แตกต่างกันอย่างไร มันมีตัวแอ็กซอน มันมีเดนไดรต์แล้วมันเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นบ้างช่วยกันสังเกตนะคะ แล้วก็ลองวิเคราะห์ดู อาจจะ list ออกมาหรือว่าเขียนออกมาก็ได้ว่ามันแตกต่างกันอย่างไร หรือคาดคะเนไปค่ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง จากรูปที่เราสามารถสังเกตได้นะคะ วิธีในการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ คือ1หลังจากที่เราแบ่งกลุ่มกันแล้วนะคะ จะให้แต่ละกลุ่มเนี่ยช่วยกันวิเคราะห์ และสรุปผลการส่งกระแสประสาทนะคะ เมื่อช่วยกันวิเคราะห์ได้แล้วเราเอามาบันทึกนะคะ ในรูปแบบที่แตกต่างกันได้เลยนะคะ ตามความเหมาะสมตามความสนใจหรือว่าเราจะออกแบบหรือ create ยังไงก็ได้นะคะ ในการบันทึกผลสรุปของเรา และเราจะมานำเสนอหน้าชั้นเรียนให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ ว่าการส่งกระแสประสาทของแต่ละกลุ่มเนี่ยจะออกมาในรูปหน้าตาแบบไหนนะคะ ก่อนจะไปทำกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามครูก่อนนะคะคำถามแรกก็คือปัญหาของการทำกิจกรรมนี้นักเรียนคิดว่าคืออะไร ได้ไหมเอ่ย ปัญหาของการทำกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือเซลล์ชนิดใดมีหน้าที่ในการส่งกระแสประสาทค่ะ ข้อที่2นักเรียนคิดว่าการส่งกระแสประสาทต้องอาศัยเซลล์ประสาทส่วนใดบ้าง เซลล์ประสาทที่ต้องใช้นะคะ อาศัยในส่วนของแอ็กซอนแล้วก็เดนไดรต์ค่ะ ในการส่งกระแสประสาทนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วลงมือทำกิจกรรมได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะนำผลการทำกิจกรรมมาอภิปรายร่วมกันด้วยนะคะ จากกิจกรรมที่เราได้สังเกตวิเคราะห์ร่วมกันนะคะเรามาดูผลการบันทึกกิจกรรมของนักเรียนแต่ละกลุ่มดีกว่านะคะ ว่าบันทึกหรือว่ามีแนวคิดอย่างไรบ้างว่าการส่งกระแสประสาทเนี่ยมีการทำงานอย่างไรนะคะ ซึ่งการส่งกระแสประสาทหรือกระแสประสาทนะคะ จะมีการส่งกระแสนะคะจากแอ็กซอนของเซลล์เริ่มต้นนะคะ หรือจากเซลล์ที่ 1 ไปยังเดนไดรต์ของอีกเซลล์หนึ่งหรือว่าเซลล์ที่2นะคะจะผ่านช่องว่างหรือเป็นผ่านแบบ gap นะคะ เป็นจุดประสานนะคะ ที่เขาเรียกว่า synapse นะคะ โดยปลายแอ็กซอนของเซลล์ประสาทเนี่ยจะมีลักษณะเป็นกระเปาะ ก็คือส่วนปลายจะมีกระเปาะหรือว่าเป็นถุงเล็กๆ ซึ่งภายในถุงจะบรรจุสารสื่อประสาทนะคะ พอสารสื่อประสาทเคลื่อนที่เข้ามาบริเวณปลายแอ็กซอน สารที่อยู่ในถุงนั้นนะคะ จะเชื่อมเข้ากับเยื่อหุ้มเซลล์ แล้วหลั่งสารสื่อประสาทออกมา ออกไปกระตุ้นให้เกิดเซลล์ประสาทที่บริเวณปลายของเดนไดรต์อีกเซลล์หนึ่ง ลองทำความเข้าใจตามจินตนาการลองนึกดูนะคะมันมีเซลล์เริ่มต้นใช่ไหมคะเซลล์ที่1ส่งกระแสมาแต่กระแสในที่นี้ก็คือเป็นการส่งสัญญาณผ่านสารสื่อประสาทสารสื่อประสาทก็คือออกมากระตุ้นให้อีกเซลล์หนึ่งรับสารสื่อประสาทเหล่านั้นนะคะก็จะเกิดการส่งกระแสประสาทแบบนี้ค่ะต่อไปเรื่อยๆจนรับมาจากตัวรับสัญญาณไปจนหน่วยที่มีการตอบสนองหรือว่าอวัยวะในการตอบสนองนะคะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการบันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะในแต่ละกลุ่มเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เมื่อทำกิจกรรมเสร็จนะคะเราลองมาเช็คความเข้าใจกันดูว่าที่เราได้สรุปนะคะหรือว่าบันทึกผลการส่งกระแสประสาทเนี่ยเรามีความเข้าใจมากขึ้นไหมนะคะ คำถามแรกค่ะเซลล์ประสาทส่วนที่ทำหน้าที่ในการส่งกระแสประสาทคือส่วนไหน พอจะได้ไหมคะ ส่วนที่มีในการส่งกระแสประสาทนั่นก็คือส่วนที่เป็นแอ็กซอนนะคะก็คือจะส่งจากเซลล์เริ่มต้นให้กับเซลล์ถัดไป คำถามข้อที่2ค่ะเซลล์ประสาทส่วนที่ทำหน้าที่รับกระแสประสาทคือส่วนไหนเอ่ย เมื่อกี้ส่งเป็นแอ็กซอนใช่ไหมแล้วส่วนรับคือก็จะเป็นเดนไดรต์นะคะส่วนรับจะเป็นในส่วนของเดนไดรต์ของตัวเซลล์ประสาทนะคะ ข้อที่3สารสื่อประสาทเคลื่อนที่จากส่วนใดของเซลล์ประสาทไปยังส่วนใดก็คือเป็นการส่งจากส่วนไหนไปส่วนไหนนั่นเองนะคะ คำตอบคืออะไรคะ ก็เป็นการส่งจากแอ็กซอนไปยังเดนไดรต์นะคะถูกต้องค่ะ จากการทำกิจกรรมนะคะเราสามารถสรุปผลการทำกิจกรรมหรือการวิเคราะห์การส่งกระแสประสาทเมื่อสักครู่นะคะได้ว่าการส่งกระแสประสาทจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่เป็นแอ็กซอนของเซลล์หนึ่งไปยังเดนไดรต์ของอีกเซลล์ประสาทอีกตัวหนึ่งนะคะก็จะถือว่าเป็นการทำงานการส่งกระแสประสาทจะเป็นการส่งแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงอวัยวะที่มีการตอบสนองแล้วก็แสดงออกเป็นพฤติกรรมหรือว่าเป็น reaction ต่างๆออกมานะคะ สรุปผลจากการทำกิจกรรมเมื่อสักครู่นะคะเราน่าจะสามารถตอบคำถามนี้ได้แล้วเนาะว่าเซลล์ชนิดใดมีหน้าที่ในการส่งกระแสประสาทนะคะ เซลล์ที่มีการส่งกระแสประสาทนั่นก็คือเซลล์ประสาทนั่นเองค่ะแน่นอนต้องเป็นเซลล์ประสาทอยู่แล้วเนาะเพราะว่าระบบนี้นะคะเราเรียนรู้กันในเรื่องระบบประสาทจะเป็นเซลล์อื่นไปไม่ได้นะคะ กิจกรรมถัดมาที่จะทำให้นักเรียนได้มีการผ่อนคลายหรือแบบรีแลกซ์มากขึ้นนะคะจะให้แต่ละกลุ่มนะคะร่วมกันสรุปความรู้ที่ได้จากการเราวิเคราะห์จากการตอบคำถามนะคะว่าการส่งกระแสประสาทเนี่ยเป็นยังไงบ้างโดยช่วยกันออกแบบนะคะวางแผนรวมถึงมีการวาดภาพระบายสีด้วยนะคะลงในกระดาษฟลิปชาร์ตค่ะ จากที่นักเรียนได้ร่วมกันสรุปความเข้าใจนะคะเราลองมาดูว่าเรามีความเข้าใจที่ตรงกันหรือเปล่านะคะ อันดับแรกค่ะ เซลล์มีการส่งกระแสประสาทจะส่งกระแสประสาทผ่านจุดประสานที่อยู่ปลายเดนไดรต์นะคะ ซึ่งมันเป็นช่องว่างเป็น gap ระหว่างเซลล์เขาเรียกว่าไซแนปนะคะ ถัดมาค่ะ กระแสประสาทจะเคลื่อนที่มายังปลายของแอกซอนนะคะ โดยจะมีถุงบรรจุสารสื่อประสาท นะคะ ที่จะเชื่อมกับเยื่อหุ้มเซลล์ก่อนที่จะถึงไซแนปนะคะ แล้วมีการหลั่งสารสื่อประสาทออกมา สารสื่อประสาทที่มีการหลั่งออกมาจะกระตุ้นให้เกิดกระแสประสาทที่ปลายของเดนไดรต์อีกเซลล์หนึ่งนะคะ จากการทำงานของสารสื่อประสาทกระตุ้นให้เดนไดรต์เนี่ยมีการรับสัญญาณก็จะเกิดการถ่ายทอดกระแสประสาทแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ พอจะได้ concept ในการ ส่งกระแสประสาทไหมเอ่ยว่ามีการทำงานเริ่มต้นเป็นอย่างไรแล้วก็ส่งยังไงต่อไปนะคะ จากการทำงานของระบบประสาทนะคะ จะเห็นว่ามันมีการรับส่งและก็ตอบสนองไปเป็นพฤติกรรมหรือเป็นการแสดงออกหรือไปเป็น reaction ต่างๆนะคะ คราวนี้อยากจะถามนักเรียนว่านักเรียนทราบหรือไม่ว่าอาการหรือเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับร่างกาย ที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทที่นักเรียนพอจะรู้จักนะคะมีอาการอะไรบ้างที่เกิดจากความไม่ปกติของระบบประสาท อาการง่ายๆอาจจะเป็นในการของการชาตามมือตามร่างกายนะคะ หรือการคิดการทำกิจกรรมได้ช้าลง ซึ่งอาการเหล่านี้ก็จะเป็นอาการทางกระแสประสาทหรือการอาการทางประสาทนั่นเองนะคะ จากอาการที่เกิดขึ้นหรือความผิดปกติของระบบประสาทนะคะครูมีคำถามมาถามนักเรียนเหมือนเดิมว่า นักเรียนจะมีวิธีการดูแลรักษาระบบประสาทของเราอย่างไร ให้มันสมดุลหรือว่าให้มันเป็นปกติ นักเรียนลองคิดสภาพดูนึกตามเนาะว่าถ้าสมมติร่างกายของเราเกิดอาการชาตามมือตามร่างกายต่างๆ หรือแบบเกิดความไม่สมดุลของระบบประสาท เราจะมีวิธีการรักษาหรือดูแลร่างกายของเรายังไงบ้างนะคะ ก่อนที่จะไปตอบคำถามสำคัญเมื่อกี้ได้เนาะเรามาทำกิจกรรมอันนี้ดูเพื่อเราจะได้คำตอบมากขึ้นนะคะ กิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมการดูแลรักษาระบบประสาทนะคะ เหมือนเดิมค่ะวิธีทำให้นักเรียนแบ่งกลุ่มนะคะ แต่ละกลุ่มเนี่ยร่วมกันสืบค้นข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆนะคะ ที่มีความน่าเชื่อถือที่หลากหลายนะคะ ในประเด็นดังต่อไปนี้ค่ะ ประเด็นที่1นะคะความสัมพันธ์ของระบบประสาทกับระบบอื่นๆในร่างกายเป็นยังไงนะคะ 2 ค่ะ แนวทางการดูแลรักษาอวัยวะในระบบประสาทมีวิธีการหรือแนวทางการรักษาอย่างไรบ้าง 2 ประเด็นนะคะ ที่ให้นักเรียนช่วยกันสืบค้นข้อมูล และหลังจากนั้นนะคะแต่ละกลุ่มจะมาร่วมกันอภิปรายเพื่อหาข้อสรุปแล้วก็ออกแบบวิธีการนำเสนอแน่นอนค่ะเราจะเอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้รู้แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดกันนะคะให้นักเรียนเนี่ยบันทึกผลที่ได้ลงในสมุดนะคะและหลังจากนั้นก็เอามาแชร์กันเอามานำเสนอกันหน้าชั้นเรียนนะคะ ก่อนจะเริ่มทำกิจกรรมเหมือนเดิมนะคะครูมีคำถามมาถามนักเรียนว่าปัญหาของการทำกิจกรรมนี้คืออะไร ปัญหาสำหรับการทำกิจกรรมนี้นะคะก็คือการดูแลรักษาระบบประสาทมีวิธีการอย่างไรบ้าง ข้อที่2นะคะนักเรียนคิดว่าการดูแลรักษาระบบประสาทมีวิธีการใดบ้างนะคะ ลองเสนอดูไหมลองอธิบายดูก่อนนะคะว่าคิดว่าวิธีการใดนะคะมีเป็นส่วนช่วยในการรักษาระบบประสาทของเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่น 1 ค่ะการเลือกรับประทานอาหารที่มีคุณประโยชน์หรือทานอาหารในครบ 5 หมู่นะคะ 2. หมั่นดูแลสุขภาพตัวเองอย่างสม่ำเสมอหรือมีการตรวจสุขภาพประจำปีก็ได้นะคะ 3. เป็นการหลีกเลี่ยงการรับประทานหรือทานยากล่อมประสาทหรือยาที่มีผลต่อการทำงานของเซลล์ประสาทนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเริ่มลงมือทำกิจกรรมได้เลยค่ะอย่าลืมนะคะนำผลของกิจกรรมมาร่วมกันอภิปรายด้วยนะคะและเอามาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันถ้าพร้อมแล้วไปทำกันได้เลยค่ะ แต่ละกลุ่มมีการบันทึกผลการทำกิจกรรมยังไงบ้างคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะสักรูปแบบหนึ่งเนาะอาจจะแยกออกมาเป็นแผนผังหรือ mind map แบบนี้ก็ได้นะคะซึ่งก็จะเห็นว่ามีการดูแลรักษาตัวเองอย่างไรเป็นแนวทางแต่ละกลุ่มอาจจะเหมือนหรือแตกต่างกับแบบนี้ก็ได้หรือบางกลุ่มอาจจะมีการสร้างแผนภาพเป็นตารางก็ได้หมดเลยนะคะสามารถออกแบบกันได้เลยในแต่ละกลุ่ม จากการที่เราได้ทำกิจกรรมไปแล้วนะคะลองตอบคำถามของครูดูว่าทำกิจกรรมไปแล้วเราได้อะไรเพิ่มขึ้นนะคะ ข้อที่1ค่ะผลการสรุปของนักเรียนแต่ละกลุ่มนักเรียนคิดว่าเหมือนกันไหมคะ อาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนก็ได้เนาะก็คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันแหละเพราะว่าเรามีการหาข้อมูลกันมาคนละที่นะคะอาจจะถูกต้องบ้างไม่ถูกต้องบ้างหรือครบบ้างไม่ครบบ้างไม่เป็นไรนะคะ ข้อ2ค่ะระบบประสาทมีความสัมพันธ์กับระบบอื่นๆอย่างไรก็คือระบบประสาทสัมพันธ์กับระบบร่างกายต่างๆเนี่ยยังไงบ้างนะคะคิดว่ายังไงเอ่ย ระบบประสาทนะคะมีความสัมพันธ์กับระบบอื่นๆอาจจะเป็นการควบคุมการทำงานก็คืออย่างที่บอกระบบประสาทเป็นศูนย์กลางหรือเป็น center ในการออกคำสั่งในการทำกิจกรรมหรือพฤติกรรมต่างๆแน่นอนว่าก็ต้องมีความเชื่อมโยงและก็มีความสัมพันธ์กันโดยไปควบคุมระบบอื่นๆอีกทีหนึ่งนะคะ ข้อ 3 ค่ะ นักเรียนมีวิธีการดูแลรักษาระบบประสาทอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งระบบประสาทเนี่ยถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างมีความซับซ้อน แล้วก็เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับระบบอื่นๆในร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงควรหลีกเลี่ยงหรือป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่กระทบกระเทือนต่อสมอง หลีกเลี่ยงการใช้สารเสพติดหรือสภาวะเครียดต่างๆนะคะ รวมไปถึงการรับประทานอาหารให้ถูกต้องแล้วก็ดูแลร่างกายของเราให้เป็นปกติด้วยนะคะ ข้อ 4 ค่ะ แนวทางในการดูแลรักษาอวัยวะในระบบประสาทมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างเอ่ย แนวทางในการดูแลรักษาอวัยวะนะคะ อาจจะเป็น 1. ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่กระทบกระเทือนกับศีรษะนะคะ 2. บำรุงร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์โดยทานอาหารได้ครบ 5 หมู่ 3. งดอาหารที่มีรสหวาน รสเค็ม รสจัดนะคะ หรืออาหารมันนะคะ ต่อมาอาจจะเป็นการหมั่นดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ ตรวจสอบอวัยวะที่เกี่ยวข้องเป็นประจำนะคะ หลีกเลี่ยงการรับประทานยากล่อมประสาท ยาที่มีผลต่อการทำงานของเซลล์ประสาทนะคะ จากการทำกิจกรรมทั้งหมดเราก็จะสามารถสรุปได้ว่า ระบบประสาทเป็นระบบที่ค่อนข้างมีความซับซ้อน สัมพันธ์กับทุกระบบในร่างกาย จึงควรที่จะป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะคะ ที่จะมากระทบกระเทือนกับศีรษะเรากับสมองของเรานะคะ หลีกเลี่ยงการใช้สารเสพติด หลีกเลี่ยงสภาวะเครียด อันนี้บางคนอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าเมื่อเกิดสภาวะเหล่านั้น เราก็ต้องมีการปรับอารมณ์หรือปรับสภาวะให้กลับมาเป็นปกติหรือสมบูรณ์ให้เร็วที่สุดนะคะ แล้วก็อย่าลืมรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ทานให้ครบ 5 หมู่ แล้วก็เป็นการดูแลรักษาระบบประสาทให้ทำงานอย่างเป็นปกติค่ะ จากการสรุปผลการทำกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันวางแผนออกแบบและนำความรู้ตรงนั้นที่เราสรุปได้นะคะ มาทำเป็นสมุดเล่มเล็กกันค่ะ เป็นเล่มเล็กที่อธิบายแนวทางการดูแลรักษาอวัยวะในระบบประสาทของเราเนี่ยให้ทำงานอย่างเป็นปกติ แล้วก็คือจัดทำออกมาเป็นชิ้นงานเป็นสมุดนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปทำกันได้เลยค่ะ ในสมุดเล่มเล็กของเรานะคะ เหมือนเดิมค่ะ ครูก็จะมีเกณฑ์ในการประเมินมาให้นักเรียนนะคะ ว่าสมุดของนักเรียนที่นำออกมาเป็นชิ้นงานเนี่ยจะได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างนะคะ ถ้านักเรียนสามารถ นำความรู้นะคะเอามารวบรวมจัดทำได้อย่างสวยงามเป็นระบบและนำเสนอได้อย่างชัดเจนถูกต้องครอบคลุมเชื่อมโยงให้เห็นเป็นภาพรวมอันนี้ก็คือรับไปเลยค่ะ4คะแนนนะคะเป็นเกณฑ์ระดับ4แต่ถ้าอาจจะมีบางส่วนครบไม่ครบหรือว่ามีบางส่วนขาดหายไปไม่เชื่อมโยงในบางจุดก็จะเป็นคะแนนที่ลดระดับลงมานะคะ จากการทำสมุดเล่มเล็กของนักเรียนเรามาสรุปเป็นความรู้ความเข้าใจกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่าเราสามารถสรุปความรู้เนี่ยได้ว่ายังไงบ้าง การดูแลรักษาหรือว่าแนวทางการดูแลรักษาอวัยวะในระบบประสาทให้ทำงานเป็นปกตินะคะ ก็จะเป็น 1 ค่ะป้องกันการเกิดอุบัติเหตุหรือการกระทบกระเทือนบริเวณที่ศีรษะหรือหัวของเรานั่นเองนะคะ 2. บำรุงร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์อยู่เสมอโดยทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ 3. งดอาหารที่หวานจัดเค็มจัดหรืออาหารมันถ้าเลี่ยงได้อันนี้เลี่ยงไปเลยนะคะ 4. ดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอหมั่นตรวจสอบอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบรับความรู้สึกหรือระบบประสาทของเรานะคะ 5. หลีกเลี่ยงการทานยากล่อมประสาทหรือยาระงับประสาทต่างๆที่ส่งผลต่อการทำงานของเซลล์ประสาทนะคะหรือระบบประสาทของเรานะคะ เมื่อสรุปความรู้เนาะสมุดเล่มเล็กก็ทำออกมาแล้วใช่ไหมคะเราจะเอาสมุดเล่มเล็กของเราเนี่ยค่ะมานำเสนอนะคะให้เพื่อนๆได้รับชมกันให้เพื่อนๆได้ช่วยกันตรวจสอบนะคะว่าผลงานของเราเนี่ยถูกต้องสมบูรณ์หรือไม่นะคะแล้วก็เอามาใช้เป็นแนวทางในการดูแลรักษาอวัยวะในระบบประสาทของเราได้ด้วยนะคะ จากการนำเสนอของนักเรียนในแต่ละกลุ่มนะคะก็คือทำออกมาได้ค่อนข้างดีแต่ละกลุ่มก็คือมีความ create และสร้างสรรค์ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะจากนั้นเราจะเก็บไว้คนเดียวไม่ได้นะคะเราต้องเอาผลงานอันสวยงามเลิศหรูของเราเนี่ยค่ะไปมอบให้กับห้องวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนเพื่อใช้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับนักเรียนชั้นอื่นๆหรือว่าสำหรับบุคคลที่สนใจกันต่อไปนะคะ นอกจากสมุดเล่มเล็กที่เราได้ทำแล้วนะคะเราสามารถนำความรู้จากการทำกิจกรรมครั้งนี้ไปเล่าไปเผยแพร่ให้น้องๆให้เพื่อนหรือให้คนในชุมชนหรือให้ครอบครัวของเราฟังได้นะคะเพื่อเป็นการที่ช่วยกันรักษาอวัยวะในระบบประสาทของทุกๆคนเนี่ยให้ทำงานเป็นปกติแล้วก็จะได้มีร่างกายหรือสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงต่อไปนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับกิจกรรมในวันนี้ในเรื่องของระบบประสาทสำหรับวันนี้นะคะก็จบลงเนาะในหัวข้อเรื่องระบบประสาทนะคะก็เจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ